โอเคกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ผมอยู่เกม Sons of The Forest episode ที่ ยี่สิบ นะครับผมฮ่าเช้าที่สดใสรอเราอยู่ครับผม วันนี้จะทำอะไรดีนะ สวนก็ปลูกแล้วเหลือแค่ทำหอสีฟ้าเผื่อไว้บินเล่นครับผม แต่คิดว่าน่าจะใช้เวลาที่แบบน่าจะนานอยู่นะครับผม เอาไว้แบบว่างๆกว่านี้ก่อน ตอนนี้มีเวลาจำกัดนะครับผม ดูสวนหน่อยดีกว่า อืมกำลังจะโตครับผมว่าหางจระเข้ แล้วก็นี่ครับผม ดอกสีขาวของเรา น้องวารอมครับผม โตอิ่มตัวคืนนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราทำไอ้นี่กันดีกว่านะ โอ้ผมรู้แล้ว ผมยังไม่ลองโหมดนี้เลย มีอีกโหมดหนึ่งครับผมที่อยากจะลองเล่นอยู่ มันเป็นโหมดหัวโตครับผม Big Head Mode นะครับผม ลองปรับ on ซิ จริงๆอ่ะมันมาตั้งแต่อัปเดตแรกแล้วครับผม ตอนช่วงเปิดเกมแรกๆเลย ยังไม่ลองใช้เลย ดูซิเป็นไง โหมดหัวโต ทุกคนจะหัวโตกันหมดเหรอ จริงด้วย <laughs> เควิน เควินหัวโตจริงด้วย เอ๊ะ นายนี่เท่ชะมัดเลยเควิน เควินหัวโตอย่างนั้นเหรอ ไปเควิน วันนี้มีงานให้ทำ งั้นไปเอาปลามาให้ฉันกินก่อนละกัน ฉันหิวมากเลย แล้วก็เอามาให้ฉัน เข้าใจไหมดีเลย แล้วเวอร์จิเนียอยู่ไหนเนี่ย เวอร์จิเนียยังไม่กลับมาบ้านเลยครับผม ยังออกไปเดินเล่นอยู่เลยเวอร์จิเนีย เฮ้ย ควาง ควางก็หัวโต <laughs> พอเป็นควางหัวโตแล้วรู้สึกแปลกๆแฮะ ถ้าไม่มีอะไรทำจริงผมคิดว่าคงต้องทำนี่แหละครับผม กับดักแล้วล่ะนะ ทำกับดักล้อมบ้านนะครับผม เอาล่ะทำงานกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวลองดูว่าเขาใช้วิธียังไงกันในการทำกำแพงไม้จิ้มฟันนะครับผม จะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันลองดูนะฮะ โอ้เยี่ยมมากสลับปลา กูด ไปเอาปลามาอีกสิเควิน ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะเราฮะ ถ่ายรูปหน่อยดิ ไป กินจนแบบบอลร้อยชิเมนเลย น่าจะกินปลาอย่างเดียวนะครับผม กินกี่ตัวเนี่ยได้ขนาดนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวลองตัดมาสักครึ่งดูก่อนแล้วกัน มันจะใหญ่ไปหรือเปล่า โอ้ โอเค แบบนี้จะพอได้หรือเปล่านะ แล้วก็ตั้งเป็นหลังคาแล้วก็วางเป็นส่วนกลาง ต้องตัดไม้ให้ครึ่งหนึ่งก่อน ประมาณนี้น่าจะพอได้แล้วมั้ง เดี๋ยวลองดูฮะ ลองดู ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร งั้นต้องวางฐานก่อนแล้วกันทั้งนั้น วางฐานก่อน นะ น่าจะดีกว่า ลองดูฮะ I love you baby ไม่ได้มันนี่ไปนะเออเอาส่งมันค่อนข้างไปเราก็ลองมาที่นี่ยากไม่ก็ตั้งเกิดได้หรอ ที่นี่นะใส่เรื่องพักนะ กำแพงกำแพงเยอะๆเลย ล้อมแล้วล้อมอีกครับผมเพื่อความปลอดภัยของบ้านของเรา จริงๆผมยังไม่ได้สร้างบ้านให้มันใหญ่ๆเลยเนี่ยสร้างแค่แบบบ้านเล็กๆเต็นท์ๆไว้นอนมากกว่า <laughs> เดี๋ยวว่า ค่อยๆทีละอย่างก่อนแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้คนป่าชอบมาบุกบ้านผมด้วย เออผมอยากรู้จังว่าเลื่อยมันหั่นไม้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย ต้องลองซะหน่อยละ สงสัยมันนาน ก่อนสงสัยกินน้ำก่อนแล้วกัน กินอากาศ โอเค เอา <laughs> this can be healthy อืม กินน้ำโซดาจนแบบปลดร้อยชิ้นไปเลยเนี่ย โอเค ลองดูดิว่าตัดต้นไม้ได้หรือเปล่า สงสัยมานานแล้ว โอ้ ตัดได้นี่หว่า เฮ้ย ตัดได้ ตัดได้ นี่แหละ ดีอยู่ ดีอยู่ มาแล้วครับ นักตัดไม้ทำลายป่า ผมเองครับ คุณมิสเตอร์ครอปส์ มา ถางป่าทั้งวันเลยนะ นี่ตัดไม้ simulator หรือเปล่าเนี่ยเรา <laughs> ใช่เลยเนี่ย โอ้ตัดไว้ไวสบายมาก มีเรื่องของโอดีจริง เฮ้ย เควิน มาตอนไหนเนี่ย ยกไม้ไปด้วย ระวัง เดี๋ยวให้เควินมัน drop มาให้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวเราเอาไม้ส่งตาม zipline ไป น่าจะง่ายกว่าเนาะ เอาไม้ drop ตรงนี้ โอเค เควิน ฟ้านายสวยมากเลย ยิ้มที เอาซะน่ากลัวเลยเพื่อน ไปลุยโลด ทำงานทำงาน เราเจอเจ้ากวางนั่น เรากำลังนอนแบบสบายสบายชิวๆนะ ฉันถือว่าฉันขอโทษ โดดมาท่าน มันน่าจะย้อยเกินไป เฮ้ย นี่ธนูหรืออะไรเนี่ย โอ้ย เชี่ย เฮ้ย ยิงกันขนาดนี้ เฮ้ย มันทะลุหัวกวางมาเลยอะ เฮ้ย มึงตลกกับกูแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใกล้ขนาดนี้มึงไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห หายหมดเลย แบบไอ้ผมว่าผมเล็งโดนเลยนะไอ้สัส โอ้โหธนูหายไปเยอะเลย บ้าจริง นี่ยิงหัวแบบ ยิงหัวความแบบใกล้สุดเลยนะ ใกล้แล้วใกล้อีกอะคุณเอ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย คุณมาละ เพื่อนมาหา คนป่าหัวโต ใจเย็นก่อนคุณป่า นี่ เฮ้ย เชี่ยมึงฟิสิกอะไรเนี่ย หุ้ย ตรงมุมให้ต่ำอุ้ย โอ้ย เอานึกว่าตายแล้ว เอาตีกันเองกันไหมเนี่ย เอาตีกูแล้ว แม่งหัวโตไม่ได้ช่วยกูให้ headshot ง่ายเลยไอเวน เอาฟิสิกส์อะไรยิงวะเนี่ย โอ้ยเกาะกู หายหมดเลยไอ้ชั่ว เกาะกระดูกฉัน มาอีกแล้ว เฮ้ย แม่งเอ้ยต้องเล็งต่ำๆอ่ะเล็งใต้คอถึงจะโดน ควรรู้สึกไงดีวะเนี่ย ฉันขอโทษนะฉันไม่อยากจะทำอย่างนี้เลยอ่ะ จบจบกันไป เดี๋ยวรอกับดักบ้านฉันเสร็จก่อนแก ตายแน่ช่างมัน เสียลูกดอกไปเยอะเลยทีดีปินด้วยเนี่ย ของดีต้องไปคราฟใหม่ พวกแกมันต้องโดนนี่ ไปไหนเจ้าควาง นี่ไงต้นไม้ไงเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักนี่ น้องดิ้นน้องดิ้นโทษโทษโทษ เดี๋ยวผมทิ้งเนื้อเน่าก่อน เอาเนื้อสดๆมา ขอโทษนะเจ้ากวางน้อย เจ้าเจ้าหัวโตอ่ะ อืมเอา เนื้อน้องดิ้นเลย <laughs> บางทีก็แอบสงสารน้องเหมือนกันนะแล้วก็ดูหลอนๆด้วยในคราวเดียวกัน <laughs> แล้วทำไมหัวมันไหลอย่างนั้นเองวะเนี่ย พอหัวโตแล้วก็ฟิสิกส์ควบคุมไม่ได้เลยใช่ไหม วิหนังมันใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย หนังเต็มแล้ว โอ้โหต้องใส่แล้วล่ะ <laughs> น้องนี่ก็หมุนไม่เลิกเลย <laughs> หมุนไม่เลิกเลยนั่งงอคอพับ เต่าอ่ะเฮ้ย อย่าบอกเต่าก็หัวโตอ่ะ <laughs> เต่าหัวโตจริงด้วยแม่งไอ้ชิตว่ามันเป็นงูไอ้ห่าตลกดี <laughs> มีแต่อะไรน่าขำหมดหัวโตเนี่ย เควินมาถึงไหนแล้วทำไมมีแค่ท่อนเดียว เอ้าต่อผิดเอ้า zipline ก็หายดิเว้ยเงี้ย บ้าจริงต่อผิด zipline หายเลย ไม่เป็นไรต่อใหม่ เอาไม้มา drop ไว้ตรงนี้ไป ก็ว่าทำไมข้างบนมีท่อนเดียววะมึงหยิบตรงนี้ไปนี่เอง ไอเวนเอ๋ย ฉลาดมาก เอ พี ซี มันฉลาดฉลาดสมแล้วที่เป็นเควินมีม มีมเควิน What เชี่ยอยู่ๆก็มีไม้งอกมาเพิ่ม เฮ้ย What the fuck <laughs> นกแม่งมาโดนกับดัก ช่วยไม่ได้นะ โอเค ฐานเสร็จแล้ว ที่เหลือก็ทำกำแพงต่อ เควิน อย่าลืมไปเอาไม้มาด้วย ไม้ของฉันอยู่ไหน เอ้ยนั่นมันไม้กู เอามา ไอ้เควิน ไม้ฉัน ไม้ฉัน ไอ้หนุ่ม เอ้ฝนหยุดตกละ ดูแล้วยังไงก็ต้องใช้เจ็ดแผ่นนะนะ หรือว่าหก โอเค เฮ้ย วัชเนียกลับมาแล้ว วัชเนียหัวโต เย้ หล่อใช่ไหม ขอบใจนะ เบอร์รี่ เกิดมาบ้านแล้วยินดีต้อนรับ ไปไปไปพักผ่อนนะ ที่เหลือก็เอาสติ๊กวางสินะ เฮ้ย วางได้เหรอ วางได้จริงด้วย งั้นเราต้องไล่ตั้งแต่ข้างบนก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ได้จริงด้วย โอเค น่าจะพอได้ละ เหลือแค่ต้องเหลา เดี๋ยวมาเหลาตอนเช้าแล้วกันมืดละ นอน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  อีกหนึ่งคืนสบายๆนะ เซฟ เฮ้ย ชิต วอร์จิเนียช่วยด้วย มีมนุษย์คนป่ามันมาบุกบ้านเรา มาทำไมเนี่ย ต้องจัดแล้วล่ะครับน้องๆ เออ นั่นแหละ ยิงยัดเข้าไป อืม โดนเปล่าวะน่ะ มาตีเควินทำไมแล้ว ไอเด็กชั่ว สวย ดิ้นไปซะ ช่วยเควินก่อน เควิน ไม่เป็นไรนะ ทำงานดีเพื่อนรัก <laughs> ทำไมมันดิ้นไปนู่นนะเฮ้ย หยุดนะ ไอ้หนังนอน หยุดดิ้นสักทีดิ พอหัวเป็นหัว พอเป็นหัวโตนี่มึงดิ้นใหญ่เลยนะไอเวน พอตายไปแล้วยังจะดิ้นอีก แล้วธนูคือไม่ด้วย เมื่อกี้คนป่ามันมาเพิ่ม ไป ล้มมา ยังไม่ตายก็แค่ต้องซ้ำ ไปตายสักที มาบุกยันบ้านกูเลย เปิดถุงเพิ่มครับผม ถุงสุ่ม อืม พอได้ ถุงสุ่มอีกรอบ ยอดเยี่ยมก็ทอด เอาลูกธนูฉันคืนไปด้วย เจ้าหัวโต โอ้ โอเค พอได้อยู่ เอาหินมาลอง หิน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  เวลาไปเหยียบจะได้ไม่หัก กำแพง ไม้จิ้มฟัน พอได้ เอา ไปเลย <coughs> อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ สวย วางหินเพิ่มกันไว้ก่อน <coughs> โอเค งดงาม โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปเหยียบก็ไม่พัง ไปได้อยู่ นี่แหละกับดักอเนกประสงค์ กับดักไม้จิ้มฟัน อัปเกรด ขอบใจวาจิเนีย น่ารักที่สุด ประมาณนี้แล้วกัน ต้องค่อยๆ หาหินแล้วก็หาไม้อีก <laughs> ถือว่าแจมแจม คนป่ามาใกล้แกก็โดนไม้จิ้มฟันเข้าไปอะ แตกแน่นอน <laughs> แก เต็มตัวโดนได้เลย <laughs> เอาละ เควินทำงานของแกเนี่ย ทำงานสิ วางฐานเสร็จแล้วก็ต้องวางเสาต่อครับผม ถือว่างานดี very good โอเค ตัดไม้เพิ่ม เดี๋ยวจัดให้ ผังทั้งป่าแล้วครับบอกตรง โอ้ย ตัดแป๊บเดียวก็ไม้เต็มเลยครับเนี่ย คุ้มค่า โอเค ทำงานต่อฮะ เอ้ย เอา ตรงนี้หายไปไหนวะพื้นจำได้มีอยู่นี่หว่า ใครมันดึงไปวะไอเวน โอเค ตัดทำเสา อือหือ <coughs> ตัดครึ่ง หั่นครึ่งราคา ตัดครึ่ง หั่นครึ่งราคา ไปไม้มาอีก ฉันตัดไม้มาให้เยอะเลย น่าจะได้ไม่ต้องไปตัดเพิ่ม ฉันหั่นมาละ อย่าลืมต้องทำประตูไว้ด้วยนะ ประตูสลับเดินเข้าออก เหลืออีกกี่ท่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกแปด <laughs> เสาเสร็จแล้ว โอ้ย เควิน กูเจ็บ ไอเวน เจ็บไปหมดเลย เควิน ทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้ เสียใจนะเนี่ย เควิน กูระแวงเควินแล้วตอนนี้ โอ้จะมืดอีกแล้วไว้ไว โอเคงั้นไปนอนพักก่อน <coughs> วิโตแล้วเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวเขามาเก็บพรุ่งนี้แล้วกัน นอนก่อน ยำยำยำโตวันตะคืนได้แก เดี๋ยวผมปล่อยไว้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันสวยๆ ยิงไปเลยเวอร์จิเนียฆ่ามัน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เห็นภาพนิมิตของเราแล้ว กำดักบ้านสวยๆโอเค ตามฉันมานี่ก่อนเดี๋ยวเราต้องย้ายที่ เราจะย้ายมาตรงนี้ก็แล้วกันนะ คู่หูของฉัน ตามมา เพื่อนรักเดินไปไหนมานี่สิ แล้วก็เดี๋ยวมา drop ตรงนี้นะโอเคไหม ไปเอาไม้มา drop ตรงนี้ ตามนั้นรู้เรื่อง ไปตั้ง zipline ส่งของไปดีกว่าทั้งนั้น เราก็จะใช้วิธีนี้นะถ้าไม่มีรถเข็น ก็จะประมาณนี้แหละ เรียบร้อย ยอดเยี่ยมมากเวอร์จิเนีย ขอบใจเสลบนิ้วโป้ง ยิงมันเลย ยิงมัน เดี๋ยวให้มันได้ได้เกิด โอ้ย เฮ้ยมันฟันน้อง ยิงมันเวอร์จิเนียโอ้ยโอ้ยตบไม่ยั้งเลย เวอร์จิเนีย ลุก โดนมาถึงโดนปุ๊บเลยเวอร์จิเนีย มาสิ มาสิ มามาสิ มาสิเออเอาดิเอาดิ นี่ไงอย่าให้น้องจริงบอกตรง อ่ะชุบชุบ ทำอะไรของแก มาทำน้องของฉันตายไปซะ หมดยังแค่ขาหลุดเองเนี่ยไม่เป็นไรหรอก เก่งมากเวอร์จิเนีย ชุบมันเลยเธอ อุ้ยระวังปืนเข้าหน้าฉัน ไม่ชอบบ้านกางเขนเหรอ <laughs> แล้วดิ้นไม่เลิกด้วยนะ <laughs> ไอ้นี่เนี่ยดิ้นไม่เลิกแล้วอะหั่นเนื้อน้องซะหน่อย ขอเนื้อแกด้วยแล้วกันนะ ขอบใจ เอ้า ไปตั้งตรงนั้นได้ไง สวยงาม เอาละที่เหลือก็ปูอย่างเดียวละ ไป เลื่อยอเนกประสงค์ ขนย้ายไม้ครับผม ตอนนี้เควินเป็นไงบ้างวะเนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นแก ทำไมไม่ทำงาน พอตัดไม้ไปสักพัก โอ้โห แม่งแทบจะโล่งป่าเหมือนกันเนี่ย <laughs> เริ่มจะโลนละ จะมืดอีกแล้วเหรอเนี่ย เอ้า ยังไม่เสร็จเลย เพิ่งเคลียร์ไม้เนี่ย ส่วนฉันก็จะตัดไม้ทำปูพื้นรอไปก่อนละกัน โอเค มืดแล้วไปนอนพักก่อนละกันครับ เช้าอีกวันที่สดใส เซฟ เดี๋ยวผมตัดไม้แป๊บ พิวระวัง โอ้ย ทุบไม่เลิกเลย ทุบเพื่อนตูด้วย กับดักทำงาน หยุดมา เอาว้าว เอาไม้หมด หยุดมาจับจ้วงบ้านของฉันนะ ตายซะ ลูกธนูหมดแล้ว ต้องหาเพิ่ม เดี๋ยวมึงมึงจะดิ้นไปไหนเนี่ย เอาลูกธนูกูคืนไปด้วย แหมพอเป็นผัวโตแล้วมึงดิ้นจังเลย ตัวนี้ก็พอกันเลย เอาขึ้นมา นั่งเป็นเด็กเลย เจ๊อีตัวเองทำอะไรอยู่เหรอ สวยงามไอ้นี่ก็ดิ้นจัง <laughs> ไป ทำงานของเราต่อเลยครับผม เควินมาเป็นไงบ้าง มายัง ไป ออกไปทำบ้านของฉัน โอ้ว้าว ออกไป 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 บอกไป ออกไป บ้านฉัน บ้านฉัน ไปเลย อันนี้ก็เข้ามาอีก เข้ามาทำไมเนี่ย ฮะ เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม ออกไป ได้ถุงเนื้อมาด้วย เอาลูกดอกฉันคืนมา มาไปไหนหมด เควิน แกอยู่ไหนเนี่ย ไปลอง อยากบอกว่าแอบแซบอีกแล้วเหรอ ไม้หมดอีกแล้ว ยังไม่พอเลย ปล่อยมามาเพิ่ม คุณเพื่อน Zipline ใช้งานต่อ โอเค ล่างไว้หนึ่ง วิ่ง แล้วก็ลากไปเลยครับ มาส่งท่อนตรงนี้ต่อแล้วกัน ถึงบอกว่า ไกลกันไปหรือเปล่า เฮ้ย ได้นี่หว่า ก็ได้นี่ ก็ได้นี่โถ เฮ้ย ไป โอ้ สบายหน่อยอย่างเงี้ย ก็ถึงดีกว่า ไปเลย ส่งไม้ออกสู่ตลาดครับผม จีเนียส ตัดเพิ่มอีกครับผม คิดว่ายังไม่พอหรอก โอ้ลืมไปต้องไปตัดทางฝั่งนู้น ตัดฝั่งนี้เฉย นะครับ มาส่งได้